ช้างวันนี้ประดิษฐ์อะไรนะ
ก็เรือไงที่เห็นเหรอ
แล้วหนูอยากลงน้ำเหรอ เดี๋ยวก่อน กล่องนี้มันเป็นเคลือบเงา ก็พอลงน้ำได้บ้างอะแต่พอลงน้ำปุ๊บเล่นไม่เกิน1 ชั่วโมงหนูต้องรีบเอาขึ้นนะ เพราะว่ากระดาษมันจะโดนน้ำมันจะยุ่ยมันจะเปียก
โอเค
โอ๊ยไม่ได้แล้วเนี่ยมันเป็นเหล็กป่ะเดี๋ยวมันเสียไม่เอาเป็นเมือก
เด็กที่ไหน
แล้วทำไมหนูต้องเอานี่ลงน้ำด้วยล่ะ เดี๋ยวมันเสีย
เอาก็เป็นหัวเรือไง
แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
เอา
เอา
ก็เป็น
หลอดดูดน้ำแม่มาเล่นอีกแล้ว
เอา
ประดิษฐ์กับอะไรเนี่ย เอาลูดกระสุนปูนแพงๆมา <laughs> ได้
ก็มันไม่มีเรืออาจารย์ช้างอยากได้เรือเข้าใจไหม
อ๋อก็ช้างเลยต้องประดิษฐ์เอง แล้วทำไมต้องมีรถตักด้วยล่ะ เป็นเรืออะไรเนี่ย เรือตักทรายเหรอ
เอา ก็มันเป็นเรือมันตอนเรือใช่ไหมแล้วมันจะมีหัวเรือได้ไงมันไม่ได้
ไหนถือแม่ถ่ายรูปให้นิ่งๆ ถือถ่ายรูปให้ ไม่ถือใกล้ๆตัวแค่นี้ก็พอ ถือสองมือนี่ผลงานช้างโชว์เลย ยิ้มยิ้มยิ้มหันมาสิครับ นี่ทางนี้ <laughs> อ่ะโอเค สิ่งประดิษฐ์ใหม่ของช้าง โชว์เลย